สวัสดีค่ะ คุณหญิงโพอบทิพย์สาตมานนะคะ ชื่อเล่นชื่อป้อม เป็นศิษย์ เก่านักเรียนเตรียมอุดมรุ่น ยี่สิบสาม ก็มาเวลามีมี meeting ของพวกเราเนี่ยนะคะรุ่น ยี่สิบสาม นี่เราจะเจอกันทุกวันที่ ยี่สิบสาม ของทุกเดือนเลย เราจะมีนัดกันเจอกันทานที่ร้านอาหารทุกทุกวันที่ ยี่สิบสาม ก็เจอกันบ่อย แต่ก็จะมีหน้าเดิมๆอะค่ะ เวลามีเนี่ย งานคืนสู่เหย้าอะไรเราก็นัดกันมาค่ะ ตอนตอนรุ่นพี่เนี่ยมันเรียนแค่มเจ็ดมแปดสองปีก็ยังเสียดายว่าเวลาน้อยเกินไปพอถึงรุ่นลูกๆเนี่ยเขาสามปีเขาก็ได้ประสบการณ์เยอะมากกว่า มันเป็นชีวิตที่แบบสนุกมากเจ็ดมเจ็ดมแปดเนี่ยเพราะเรามาจากโรงเรียนมัธยมใช่ไหม หญิงล้วนสตรีล้วนอะไรเงี้ย เราอยู่มาสิบเอ็ดปีโรงเรียนเซนฟรังนะคะจบจากเซนฟรังมาสิบเอ็ดปีนี้ก็แบบโอ้โหอยากจะออกมา เจอข้างนอกมั่งพอได้มาเข้าโรงเรียนเตรียมนี่ก็ โบยบินมีความสุขมากค่ะ ได้ได้มาเจอพรรคพวกนะฮะมาเจอเพื่อนๆเพื่อนๆเก่าๆที่ คบกันมาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็ได้มาเจอเพื่อนใหม่เพื่อนรุ่นน้องรุ่น สนุกสนานครูจ้าไงฮะ ครูจ้าจะชวนมาสอนมามาร้องกันแล้วก็แล้วก็แล้วก็มาเจอกันมาร้องกัน
ชวนคนมาฟังเพลง
ชวนเพื่อนๆมา
เดี๋ยวยังไงเจอกันวันคืนสู่เหย้าใช่ไหมคะ
ค่ะ